L I
ร้องไห้
อืม
หัวเราะ โกรธ โกรธ หน้างอ โมโห โมโหทำยังไง โมโห
อ่าฮะ
ชื่ออะไรครับ
K I
อายุกี่ขวบครับ
S
กี่ขวบ
กี่ขวบ
ร้องเพลงชาติให้ฟังหน่อย
แล้ว
ท่องกอไก่ก็ได้อะกอเอ๋ย
อาไก่
ขอ
แล้ว
อ่าแล้วอะไร
ก็ขวดในแล้ว
<laughs> มั่วแล้ว ขอไข่ล่ะ
ถ้าไข่ในแล้ว
ขอขวดล่ะ
ก็ขวดของเรา
คอ
ควายเข้าหน้า
อะไรต่อ
ลูกตาโต
<laughs> บาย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 
บายบาย